สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทาน ดอกดาวลูกไก่ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ เรียงเสร็จแล้ววัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่ง แปดเซนติเมตรครึ่งนะคะ เราพับลงไป วางลงไปนะคะ จับเส้นที่หนึ่งมาเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่ง ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาเนี่ยคือเส้นที่สาม เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่สี่ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมานะคะ นี่ค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนคือเส้นสีชมพู หลังจากนั้นให้เรานำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพู ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สองเส้นสีขาว เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกไปค่ะ ต่อมาเส้นสีชมพูค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพูค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นสีขาวค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เราทำครบทั้งหมดสี่เส้นแล้ว หลังจากนั้น เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ เอาสีชมพูหลบมานะคะ เส้นสีขาวที่เราทำเนี่ย เราจับขึ้นไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้พับกลับลงมาแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ เส้นสีขาวเส้นที่เราทำก็คือเส้นนี้ เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาทุกเส้นหลบมาก่อนนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา ให้เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ นี่ค่ะ ทำออกมาแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นแรก ต่อมาก็คือเส้นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นอื่นหลบมานะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา ให้เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างเราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นสีขาว ให้เราจับปลายริบบิ้นขึ้นไปนะคะ พับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงออกมาทีละเส้นนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นริบบิ้นเส้นสีชมพูที่ชี้ขึ้นด้านบน สอดลงมาค่ะ ริบบิ้นเส้นสีขาวทางขวามือเราสอดไปทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นสีชมพู ด้านล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นสีขาว ทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ